นี่บ่าวดำ
โอ้เขาบอกขอบใจได้
บ่าวดำเบิ่งหู <laughs> มาเปลี่ยนมาเบิ่งเปลี่ยนมาเบิ่งนี่เปลี่ยนมาทางนี้นี่เบิ่งหู
โอ้โถขี้ตมเต็มเลย
<laughs>
ไปเฮ็ดมายังมานี่
เดี๋ยวปุ๊บหยุดก่อน
โต
โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ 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 อ่า โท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 ตัวนี้เป็นเครื่องที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ฝากมา ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อมา แล้วก็ฝากไว้น้ำลูกฐานที่หนึ่งก็คือเอื้อยนิกกี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ฐานที่สองก็ เอื้อยในเท้าพี่น้องอยู่ทาง สหรัฐอเมริกานี่พี่น้องเอ้ย
มามาพี่มาหมอหมอพี่
นุ่ง นุ่งสุดใหม่เป็นที่เหียบห้อย
มาพี่โอ้กลับมาหมอหน่อย
ว้าโถมักบ่อินมักบ่
โอ้งามเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ยงามพี่น้องเอ้ย อ่าโถ มาถ้ามักแล้วก็ขอบ
ใจยังว่า
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้ โดยอินเอออู้ อู้
โอ้ขอบใจงามๆเลย
<laughs> ขอบใจงามๆเบิ่ง <laughs> กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
โดยบ่ว่าจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruDoi อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ตอนนี้ KruDoi กับบ่าวดำพี่น้องอยู่ที่บ้านแกนคำเมืองผาวดมแขวงบ่อแก้วพี่น้องเอ๋ย ก็ในคลิปนี้เนาะก็คือ KruDoi กับบ่าวดำ จะพาพ่อแม่พี่น้องก็คือมาหาลูกของนางยัดพี่น้องเนาะก็ มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะก็ส่ง ก็คือเป็นเสื้อผ้า มาพี่น้องเนาะแล้วก็มื้อนี้ KruDoi กับบ่าวดำก็จะเข้ามาเบิ่ง ลูกน้องยัดว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใดแล้วก็จะเอาเครื่องที่ว่า ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเอามาให้กับลูกนางยัดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเป็นจั่งใดแล้วก็ค่อยไปติดตามแล้วก็รับชมไปนำกัน ไป นี่ตอนนี้เราก็อยู่เฮือน ของ นางยัดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ยกไว้ให้บ่ แม่นหมดนี่หรือว่า
บ่ <laughs> แม่นหน่อยหนึงบ่นึงค่อยมาเอาก็ได้ เดี๋ยวเราไปถามเขาก่อน ป้าโทษเนาะพี่น้อง มันมีก็คือชาวบ้าน มันมีชาวบ้านเพิ่นมามาอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าจะอยู่เฮือนหรือบ่
เอ้ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดที่เรือนของนางหยัดเรียบร้อยแล้ว พระเอกสุดหล่อเนาะพี่น้องมาเป็นลูกมือพระเอกสุดหล่อ
พระเอกเกาเรา <laughs> ป้าสบายดี
สบายเลย
อู้อิน
ยังบ่มาเดี๋ยวก้นก้นมาโป๊ะก้นไหน
เรียนเรียนตะนอกไว้
ป้าโทรมาพี่มาพี่
ไกกี้ไกกี้ อ่ะสบายดี
เบิ่งสบายดีมันโอ้นี่นั่งอย่างสบายดีไหมเท่า
สบายเลอะมาเท่า
สบายดี
โดยป้าแม่เท่า
มือ
อันอยู่คอนี่แม่นของขังวะคือว่าลายเท่าวะ
<laughs>
นี่ของเลอะก้าอยู่คอนี่นะนี่
โอ้โหก็มือกูบาดกูเลยมา
บ่นี่อันมันมัดมันยอกมันแยกนั่นน่ะมันเป็นของดีอะ
ก็ไม่ใช่ช่างมือทางเม็ดทางบังลงนี่มาเม็ดมังมือ
อ๋อแม่นเหมือนกันนะโอ้อินดูไปใช่
<laughs>
อินอยู่แต่เมื่อ
นั่งพี่
จันตะกี้จันตะกี้มือ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
วูลวงเอ้ย
ฮะ อินดู
อินตุปรอดกินอะไรมาอินกี่
อินไปยังอู้อินไปยังอินไปอยู่อินไปยังไปลิ้นไปซอกแล้วบ่เห็น
<laughs>
อูอูนี่บ่ค่อยฮู้ฮู้ภาษาลาวปานใดแต่ว่าถ้าแม่นอินนี่จะตอบเฮาได้
คำคำฮู้เด้อูนี่ บอก
<laughs> ป้า
บอกสบายดีก็สบายดี
นี่เบาดำ
โอ้เขาบอกขอบใจได้
เบาดำเบิ่งฮู <laughs> มาปีนมาเบิ่งปีนมาเบิ่งนี่ปีนมาทางนี้นี่เบิ่งฮู
อ๋อโถ่ขี้ตมเต็มเลย
<laughs>
ไปเฮ็ดมาหยังมานี่ ฮะ นะโอ้ อันขี้ตมติดหูนี่มันไปไปเฮ็ดหยังมา
อย่าเอามืออย่าเอามือปรุงติดแต่ละมือก็อย่าเอามือ
ยิบกูตามมันว่ามาว่าปกว่าปุงหลัง
อ๋อไป
ไป
นาย
จับปู
จับปู
ไปขุดปูได้ไล่บ่เพิ่นดึกปูได้ไล่บ่
ประปอกเปิดไอ้เจ้าหูน่ารถกะตะเลียนปะไปคุยอินนู่ มือปกมือเปิดนะมือตะเลียนลงมือ
อ่าพี่น้องเอ้ยมอมแมมสุดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
หมดเลย
เบิ่งเสื้อผ้านี่ก็คือโอ้ยจักแม่นหยังตัวแม่นหยังฮู้พี่น้องเอ้ย
บ่บ่แม่นเสืออันซื้อมาให้มื้อนั้นนะ
กุโนอนเฮียนนี่ปัดเวลปัดตีกินกินมามหลักกลางกายนี่ยามหลัก
โอ้โห เบิ่ง
อืม
เอาเบิ่งเด้อ โอ้พี่น้อง
ปาดมือ
อืม
นี่ มีดบาด เจ็บบ่
คือเราจะไปชอบโทรโนพ่นโออมมากูกูกริบเวลนายมามักญาติหนึ่ง
อ๋อ
นี่ไง
<coughs> น้องอูเอาโทน้ำบาดาลจะไปเสื่องบ่ให้อันไทบ้านเพิ่นมาอาบน้ำอยู่นี่
อืออืออือ
เอ่อ
แล้วก็
อืออือ
ไปเสื่องแล้วก็พอดีเอาท่อไปเสื่องแล้วพอดีไปถือผ้า
คุณคุณคุณกรึบเวลกันอือมามลัก
<laughs> อ้ายเอ้ย
โอ้น้ำก็อ้วนก็แจ้งกี้อ่ะ
นะฮะ นี่นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
นี่โอ้
เห็นยัง
โอ้
โยเจนก็เลยหัวเออมา
โอ้ โอ้ นี่ทุกมื้อนี่ลูกก็ไปโรงเรียนบ่ ไปบ่
กูโรงเรียนก็ยอกูโรงเรียน
Good อินเป็นอเด็กบิ๊ก
กูด
นาฬิหมดบิ๊กก็ยามหลักเมลมูลหัวจีรถปล่อยโย
เข้า
โอหมดเต้ส่ง
นั่งดีๆนั่งดีๆ
นั่งดีๆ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 
อนรถไว้อนกู้ เต้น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 
ไปไปจักมื้อแล้วไปโรงเรียน
อืม
อืม หมดโป๊ะ
ได้เข้าโรงเรียนแล้วพี่น้องซุมื้อนี้
เข้าห้องยังอู้ อู้
นัง
เข้า
เข้า
เข้าโรงเรียนห้องยัง
อู้อู้เข้าห้องยัง
ปยังปสองปสาม
กูปหนึ่ง
เข้าห้องปหนึ่งปสองปสาม
เป็นหนึ่ง
ปหนึ่ง ลอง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 นับเลขดอม
กูรถกังรอชัดๆนะจ๊ะโอ้มุก้นยัด
ได้บ่ได้
นับหนึ่งเบิ่งหนึ่งฮอดสิบเบิ่งนับได้บ่ นับเบิ่งหนึ่งฮอดสิบนับเบิ่ง นับเบิ่ง หนึ่งสองสามฮอดสิบเบิ่งนับได้บ่
โอ้แล้ววับแล้วอู้ไปปั๊มบักสิบแล้วจ้ะนี่
เพื่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้านู่นอ่ะ ผู้ชาย
<laughs>
ใช่
เฮ้ย
<laughs>
ก็ตามพวกเอ็มตูการบนนี้
ไม่เท่าได้นี่ดีแล้ว เจ็บนะ
อุ้มก็หมดโทรบุกไปตู้หลอกเตรียม
<laughs> พี่น้องเอ้ย
อืม จะปัตเตอร์โยติอุปเฮียนและอุปกะโย
นี่
รู้มั้งกังนึงนี่อย่างปงกะนี่
อู้อู้
ยังวะ
มื้อนี้ไปโรงเรียนได้จักโต ได้จักโตได้มื้อนี้นะ
รถเราเตียที่เฮียนะที่ เขียนเป็นนะเปื้อนลงนี่รู้อื้อ
เบิ่งปื้มเอาปื้มมาเบิ่งดู หมดปื้มเลยหมดปื้มเมื่อกี้โอดอม หมดปื้มเมื่อกี้โอดอมมาเขียนกอไก่กอไข่หมดปื้มเด้อ แต่มือปื้ม
อินหนังอินตั้งตีหมดบิ๊ก
แต่หมวกหนึ่ง
กุดน้อมกุดน้อม
ยำหลักเมลมูลกี่
กุดน้อมน้อมกุดซอกน้อม <laughs> กำลังบอกให้ <laughs> กำลังบอกท้าอู
ดักตาเพียกันไป
อิน
ไปซอกปื้ม
อินได้เข้าห้องมันยังไม่เท่า อินกูดห้องมา
อินหนังกูดกูดังกูด
กูด
อืม
บ่เห็น
อยากลองก็ตาบก็มั้ง ก็ตาบก็ต้องพังมั้ง
ป้า
อินบันสวย
เป้เป้โถโถ
อสุก
หมดแล้ว
อ๋อ บ่ต้องเฮ็ดจังนี้โอ้ลูก
อื
เสื้อมันนี่ขาดโอ้
ม
อ๋อพี่น้องเอ้ย
เสื้อเสื้อไหมอันมาให้มื้อนั้นนุ่งแล้ว
ใจดีคนหนูคนนี้
นุ่งแล้วเสื้อไหม
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยว จะไปเอาอันนั้นกัน
คุณน่ะโปรอินยื้อ
ไปไปโรงเรียนแบบหาครูสอน
นี่พี่น้องเนาะ ก็เป็นเสื้อผ้า ที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ซื้อให้กับครูดอยมื้อนั้นพี่น้องมื้อที่ว่าครูดอยไป ไปหาอยู่ที่น้ำเกิงพี่น้องเนาะ
อ๋ออินไปอยู่เนาะอินไปอาบน้ำ
โอ้โถใครยากพี่น้องเอ้ย
ยังมืด ลังยิ่งมืด อ๋อ
เพราะว่ามือเบื้องหนึ่งครูดอยจับกล้องพี่น้องเอ้ย ก็เลยใครยากหน่อยนึงต้องขอโทษขออภัยเนาะ น่าจะเป็นตัวนี้พี่น้องของ น้องอูน้องอิน
อืม อ๋อดูบอลน้องมามา มาเดือน
นี่ ฮ่าโธ่
อูไปเปิดดิ
เฮ็ด
แต่เปิดโวนะเปิดตัวเอส
นี่เนาะพี่น้อง
<laughs>
ก็หลายโตหลายชุดเลยแหละพี่น้องเนาะก็เป็นเสื้อผ้าที่ว่าครูดอยไปเลือกอยู่ห้านเองกับมือเลยพี่น้องเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
นี่ เฮ็ดจะได้ของนางอินเฮ็ดจะได้
ฮะ
ฝากเลย
ฝากไว้
ฝากไว้เนาะแต่ว่า
เดี๋ยวมีของมาฝากมาตอน อูกับอินพี่น้อง
เฮา เฮาอยากอยากให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็น ตอนที่ว่าน้องอินนุ่งนะ ว่ามื้อหน้าเฮาค่อยมาให้ตืมเทื่อนึงบ่ แต่ว่าเนาะ หรือว่าฝากไว้ฝากไว้แล้วเนาะ
ฝากไว้ มาหอดซัมนี่แล้ว
<laughs> ปะโถนี่
ให้ให้อู้นุ่ง
แม่เฒ่ากับอันอู้ ตัวนี้เป็นเครื่องที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ฝากมา ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อมา แล้วก็ฝากไว้น้ำลูก ก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกา มีสองท่านด้วยกันก็คือท่านที่หนึ่งก็คือ พี่นิกกี้ อยู่ทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ ท่านที่สองก็คือเอื้อยในเท้าเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะครูดอยก็ปากบ่แจ้งแน่ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าครูดอยก็คือ เว้าสื่อของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น อาจสิบ่จะบ่แจ้งพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือท่านที่หนึ่งก็คือเอื้อยนิกกี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันดี
แล้วก็ท่านที่สองก็ เอื้อยในเท้าพี่น้องอยู่ทาง สหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาเมืองลาวแล้วก็ครูดอยก็ได้ไปหาเพิ่นแล้วก็ มื้อนั้นแหละแม่น อยู่ห้านเสื้อผ้านี่บ่าวดำปิดหมดเลย แล้วก็เอื้อยเพิ่นก็ไปเอื้อนอันเจ้าของห้านมาเปิดใหม่
โอ้โหพี่ใหญ่ละ
เพื่อที่ว่าจะให้
นั่งคุยงโรทู
ครูดอยมาเลือก
อินมาละ
ใส่อิน โอ้นี่อินมาแล้วพี่น้องเอ้ยมามามาอินมา
อินมาละ
นุ่งเครื่องใหม่โอ้พอดีเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีแมน
เอฟเอฟเอฟ
ปอโทเดี๋ยวปุ๊บหยุดก่อน
ปาโต
โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ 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 ปอ โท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 เอาสบายดีก่อนลูกสบายดีก่อน
ไปที่
โดยไปยังมาเด้ลูกไปยังมาเด้
จกเก้า สิไร
ไปยังมาเด้
ไปหาปู
ไปเก็บปูโอ้ไปนั่งอยู่พุ่นไป ไปนั่งน้ำนองไป ไปขุดปูโอ้โถพี่น้องเอ้ย เครื่อง อ่านั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่โอ
เอาอัน้นี้ออกไหม
ย
บ่ออกอะ
<laughs> บ่มีผม <laughs> เอาออกบ่ได้
ฮะ โอ้เป็นอย่างนี้
นี่เอาออกแล้วอาจจะเอาเครื่องใหม่มาให้นุ่งนี่
เออบ่เฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ด
อ้าวบ่ต้องเฮ็ด
นี่แหละ
บ่ต้องไปตีน้องโอ้น้องเจ็บโอ้
บ่ต้องเฮ็ด โอ้ยโธ่อีนนี่
ฮักกันเนาะเนอะ อยู่นำน้องอยู่นำแม่เฒ่าก็ฮักน้องฮักแม่เฒ่าโอ้
ก็มือเอือตีไม่เท่า
ฮะ
ผู้ใดผู้ใดมักตีแม่เฒ่าเฮ้อ ผู้ใดมักตี อู้อ่ะอีน่ะ
ตู้อู้อ่ะ
อู้ ต้องเฮ็ดอู้เนอะ
<laughs> เอ
ฮักแม่เฒ่าเนอะแม่
อืมบ่หมดแล้ว
อ
บ่อยู่นำแล้วก็
ลูกเราลูก
พี่น้องเอ้ย
ได้อวดวงการ
ฮักเอื้อยฮักแม่เฒ่าโอ้
ฮ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยนี่ อยากได้บ่เครื่องใหม่อินอยากได้บ่เครื่องใหม่
นึงอ่ะ
อยากได้บ่
อืมแต่อุ้มแต่
อยากได้เอ้ยนี่
ได้ป่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่องของผู้ใจบุญเพิ่นเนอะ
อู้เขียนหนังสือรถใส่
ฝากมาให้เนอะ
เออพากันไปโรงเรียนแล้วแม่นบ่
อ่า
ขึ้นใส่ที่เขียน ลัดถูก
อินว่าอูเขียนหนังสือบ่เป็นเถียงกันอยู่
อินอินเข้าห้องปหยังแล้ว
ปหนึ่ง
อืมบักเก็ต
อินเข้าห้องปหยัง
เก็ตไก่ใส่ปลาบะมังบักตึบอือ
ปหนึ่ง เอาเข้าห้องเดียวกัน
อุ้ยอุ้ยนุ่งหรอก
น่ะ
ปลาชกเก้า
อิน อินกับอู้นี่เข้าห้องเดียวกันน่ะ
ยังมือปลาคัดโอ้ยคัดสิ
ดูเรื่อง
แต่เป็น
อินก็เข้าปหนึ่งอู้ก็
หาจรวด
อุมันตุปลาเราแบบพูดนะคู่อ่ะ
เข้าปหนึ่ง
อู้อ้วนแบบตีเนี่ย
<laughs> กินไปยังอะ
พี่ปะพี่อ้วนปะพี่อ้วนปะดึกนักเนี่ย
กินโน ป้าลมมันยังได้ไหมเท่า <laughs> ฟ้าวกินเถอะโอ้ไม่เท่าก็ฟ้าวกินเถอะโอ้ไม่เท่าก็
<laughs>
<laughs> เอ้ยเพิ่นแบ่งแกงโนมาให้ ไม่เท่ากับป้าโทลาปากพี่น้องเอ้ยก็ใส่ยุบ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  <laughs>
เวียลองอินอะไรล่ะกูวิ่งใน
โอ
อ่าเดี๋ยวจะเอา
้เจ้าอินเหลียวว่ามึงเนาะ
เครื่อง
อู้หน้าน่ะมอมแมมหมดนี่
ป้าเฮ็ด อย่าเฮ็ดจะได้ให้ไปล้างหน้าล้างตาก่อนบ่เดี๋ยวจะให้นุ่งชุดใหม่นี่
มังไว้ฮะสิ
คันเราสิให้นงก็ให้ไปล้างก่อน
อยู่น่ะอ้วนแบบปัน
อิน อิน ไปไปล้างหน้าล้างตาไปล้างตีนล้างมือเนอะ
ไปไปไปอาบเลย
เดี๋ยว
ข้างล่างละลาบ่หมดแหละ
อันปาราโลปะตาโฮ
เดี๋ยวให้อาบทั้งสองเลยบ่ นุ่งชุดใหม่
มือจะพูดปะติอมมาไหน
บ่อูนี่ได้อยู่เนาะ
อู้นี่ได้อยู่
ฮะบาเทื่อ
อู้พูดอะไรอะไรอะไรอู้อู้ พูดอะไรอมหัว
ไปนี่อินบ่ให้อาไปล้างตีนล้างมือนี่มันอ้วนนี่บ่นึงนุ่งชุดใหม่มันจะเจอไป
นี่ เรานำเรานำโอลเป้มปืนมือเลย
อู้ก็ไปไป
ไปล้างตีนล้างมือเนอะ
ล้างล้างหน้าเนอะให้มันร้อนๆเนอะ
ล้างมือล้างล้างตีนล้างล้างหน้ากละมูกละมัดจะตีแต๊บไม่ยะ
หาเป็น
เตไว้
หามือมือปุดอม
ปวดหัวโยนะปวดหัว ปวดหัว
ไป
อ้ออือ
<coughs> อาบน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ลุงลุงบ่ต้องเหยียดขานั่นน่ะบ่ต้องเหยียดขาบ่ต้องเหยียดขา
เต้น <laughs> เต้นกระไววินเออนี่นั่งคือแบบอินนี่เออเนาะพี่น้องก็
นั่งนั่ง อ่า
จะได้มาแจก เสื้อผ้าแล้วพี่น้องเนาะ นี่แม่เฒ่า ตัวนี้นี่เป็นเป็นเสื้อผู้สาวได้แม่เฒ่า แม่เฒ่านุ่งตัวนี้แล้วก็ฟ้าว <laughs> แม่เฒ่านุ่งตัวนี้ฟ้าวแม่เฒ่านุ่งตัวนี้นี่กลับเป็นสาวอีกเทื่อนึงเด้อันนี้เป็นเสื้อผู้สาวได้แม่เฒ่าเอา อันนี้เอาให้แม่เฒ่าเนอะ เออนุ่งยามหนาว งามบ่แม่เฒ่า
งาม
งามเอ๊ะงามไอ้นู่
<laughs> อันนี้เป็นเสื้อเป็นเสื้อผู้สาวได้แม่เฒ่านุ่งอันนี้นี่เป็นผู้สาวตืมเลย <laughs>
มาเท่าตะกี้มา
อ่าโถูกพี่น้องเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชุดหนึ่ง
ของอูหรือของอินนี่
อู้อินเอาชุดได้อิน
อ๋อ
อืมอืม
เออ
เบิ่งเบิ่งขนาดมันอันนี้คือสิมันของอู
สั้น เออ อันนี้เอาอิน เออเดี๋ยวให้จะได้ให้จะได้หับเครื่องให้จะได้ขอบใจก่อนโอ้
นบขอบใจเด้
โดยเอา เอา
อู้ขอบใจ
นบขอบใจเด้
ขอบใจก่อนโอ้
ใจ
โดยอันนี้เป็นชุดกีฬาเด้อ
อืมเครื่องกันหนาว
อันนี้มันเครื่องกันหนาวพี่น้องเอ้ย
อันใดอันใดก็ของผู้ใด
เออคือกัน คือกันคือกัน
เบอร์ซ้ำกันวะ
นี่แหละเอา เอาอันนี้เป็นเสื้อกันหนาว
อ๋อ
อู้เอา
กูมันจะนำไปสิ
ขอบใจตืม
น้ำ
โบใหญ่
ใหญ่ว่าซั่น
<laughs> โบใหญ่นี่ ผู้ดีแม่นเลย
ลองลองนุ่งเบิ่ง
นี่
อ้วนลองกู
เอา
นบขอบใจเด้อ
หมดเอ้
ฟ้าว <laughs>
ใจ
เอ
โดย
อ
ใจเย็นแล้ว
เอาอินอันนี้
น้ำแบบ
เอาอิน
หา
<laughs>
อยู่
เบอร์เดียวกันนะ
เบอร์เดียวกัน
ใหญ่หน่อยหนึ่ง หักหักษาไว้นุ่งตอนใหญ่ มื้อนี้บ่ได้นุ่งก็ป้าไว้มื้อหน้าก็ค่อยนุ่ง
หมดอีหมดหมด
อ่ะหักษาไว้เด้อ
เอาอันนี้ส่ง หนึ่งต้นใหญ่ อันนี้ก็จะใหญ่น้อยหนึ่งเนาะ
ใหญ่หน่อยหนึ่ง
มันอุติ
อู้
คือกันเลยวะ
หนึ่งต้นใหญ่เนอะ หักษาไว้หนึ่งต้นใหญ่เนอะ
เออ
โดยเดียว
โดยสิโอไผว่าเออ เอาอินอันนี้ก็อินของอิน
หมดอีหมด
คนละสุด
หมด
หนึ่งยำหนาว <laughs> เอาลองไปนุ่งสุดใหม่เบิ้งบ่นี่ อิน พาพาน้องไปนุ่งสุดใหม่เบิ้งบ่นี่ ไปนุ่งสุดใหม่ไป ไปเปลี่ยนนุ่งสุดใหม่เด้อนุ่งนุ่งใหม่หมดเลยเด้อไปเปลี่ยนในห้องพุ่นเด้อ
เออ
ไปอิน ไปนุ่งสุดใหม่แล้วก็ออกมาให้อายเบิ้งเด้อ ฮะ
อังโกฮี
นุ่งเดี๋ยวนี้โอ้อายอยากเบิ้งเดี๋ยวนี้ดูนุ่ง
นุ่งนุ่งนุ่งเครื่องสั่นนะนะ
นุ่งเครื่องสั้นนี่เลยนุ่งเครื่องสั้นแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่หน้าพุ่นอูไปเปลี่ยนแล้วไป
อ่าพุ่นอู้ไปเปลี่ยนละ ไป ไปไป
ไป เออ
ไปกิน
โอ้เอายาสลามให้เมียเฒ่าเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ
อืม
นี่พี่น้องเปลี่ยนชุดมาเป็นที่เฮียบห้อยป้าโทษไม่เท่า
อืม
โอ้คือ คือผู้สาวอายุสาวปีเลยไม่เท่า
โอ้อินกับเปลี่ยนเรียบร้อยละ
<laughs> เนี่ย เสียผู้สาวนี่คือผู้สาวเลยไม่เท่าวันนี้นะ <laughs> ป้าโทเบิ้ง
โอ้ไปเถอะไปเถอะไม่ต้องกัดเด้อ
ยืนเบิ้งยืนเบิ้งยืนเบิ้ง
แต่กินเด้อ
ยืนเบิ้งอู้ยืนเบิ้งตื้นตื้นตื้น
กิน
ตื้นโอ้
อินนะอินนี่
ตื้นอิน นี่พี่น้องเอ้ย
มามาพี่มาหมอหมอพี่
นุ่ง นุ่งสุดใหม่เป็นที่เหียบห้อย
กินนี่แล้วกินนี่แล้วกินนี่แล้ว
มาพี่โอ้กลับมาหมอนะ
ว้าโถมักบ่อินมักบ่
เออ โอ้งามเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ยงามพี่น้องเอ้ย อ่าโถ
Tung tung sao
มาถ้ามักแล้วก็ขอบ
เออยิ้มว่า
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้ โดยอินเอออู้ อู้
โอ้ขอบใจงามๆเลย
<laughs> ขอบใจงามๆเบิ่ง
คุกไก่
<laughs>
อุ้ยไอ้แค่โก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 
อ่าโถจะได้ไหมเท่างามบ่เสื้อ
แข็งงาม
มาชอบมันเอาเปลี่ยมือลงมือ
<laughs> อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ยก็สิ
อันก็
นี่
อันก็เข้า
นี่ ตัวนี้ตัวนี้มันใหญ่แล้วก็อินกับปะอีกหน่วยหนึง อินใหญ่อินก็นุอินก็นุ่งได้เนอะ
ป่านี่ปลามือป่านี่
<laughs> บ่
โป้เป้
<laughs> บ่ฮู้ความพี่น้องเอ้ย
อืมป่าปะนึง
อุ้มกูไว้ดิ
ข้างหลักเออโอ้
เราไหวกันนี่ต้นบันน้ำมีต้นบับเปื้อไว้ก่อน
ไปดิ บังกู
ต้นมันก็กัด
อืมโธ่
เปื้อบังไว้ก่อนโร
<laughs>
ไว้ก่อนโร ไว้ก่อน
ปะลมือ
โอเคซะนะ เนาะ
กู
โอเคซะนะ ก็จะมีแต่สำนี้นี่แหละที่ว่าอายมาหาน้องมื้อนี้ อินก็ได้เข้าโรงเรียนแล้วเนาะอูก็ได้เข้าโรงเรียนแล้วเนาะนี่อิน
เห็นแล้ว
อิน ตั้งใจเรียนเด้อ
ตัวเฮียน
เออตั้งใจเรียนเด้อบัดนี้
สั่ง ไอ้
ปันอันนึงตะอันเนี่ย
เรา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 
ฮะ
มันคือปันตะเนี่ยคุ้ง
สาธิพักมูล
มันยัง
เงินสิบพันยังบ่ให้กับครูเทื่อ
ให้ให้ค่ายัง
มาเดี๋ยวโอ้ตัวป้า
ค่าค่าเทอม
ตัวจิตกี้
มันมันค่ายังลูก
ก็ชุดชื่อ
ค่าจดชื่อ
ของอูรู้ให้แหละ
โบ
อูก็บ่ให้เทื่อ
Aku telah lagi on kimu.
สองปันสามปันมากะรถ
อ๋อ
อินเป็นอุ
สองคนสิบพัน
บ่คนละสิบพัน
สองคนสิบ
สองคนสิบพัน
อัน
เออ
คนหนึ่งสิบพันสองคนสิบพัน
คนหนึ่งสิบพันก็สองคนก็สามพันเนาะ
อืมอืมอืม
ผู้ละห้าพันเด้
อืม
อ่าผู้ละห้าพันนะ
กินกินโอจัดไอ้คู่กินโอจัดไอ้คู่ไอ้คู่มามาก็มาเก็ตเด็ดที่ห้าพัน
โอ้ตัวจะจะลืมกี่ผมวนมือมือมาดูโอ้
อีนว่าจุดนำนายคู่นายคู่บอกว่าห้าพันบ่เอาเอาสิบพัน
สิบพันเด้
สิบพันแม่น
ก็ไปชึบนำไปชึบนี่
อืม
จดจือนี่คนจะไปอ้วน
อูสิบพันอินสิบพัน
อันนี้เมือกเศร้าปันโอเคก็จะเว
ชาวปันชาวแต่คนชึบไป
ไหน
อันนี้อีเวทเวทน้ำยำเวทน้ำยำมือก็ต้องไม่กลวงน้ำยำมือไม่ท่อง
อินอินก็บ่ต้องกินขนมหลายโอ้นะ
เท่ากุย
เฮิงๆก็กินเทื่อนึงเอายาก็กินคันได้เงินมาเอาไปซื้อขนม
นี่ เสือที่ขาดโอ้แบบนี้นะ อ่าโถโอเคเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับก่อนพี่น้องเลยเนาะก็เอาเสื้อผ้ามาให้กับน้องอูน้องอินแล้วก็แม่เฒ่าเพิ่นป้าโทษแม่เฒ่านี่ได้เสื้อกันละมิดเลยเนาะเป็นสาวใหม่นี่ <laughs> โอเคสนะเอาสบายดีก่อนอูอินสบายดี
ไปดี
โดสบายดีแม่เฒ่า
สบายดีเกีย
สบายดีอยากสบายดีอยากกิน
โอเคพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเอาเครื่องเอาเสื้อเอาผ้ามาให้กับน้องอูน้องอินเป็นที่เหียบห้อยพี่น้องเอ้ยอ่าโถป้าโถงัวพี่น้องเอ้ยคุณ <laughs>
โอ้งามขนาดนี้
เสื้อใหญ่เนาะยามข้าวยามน้ำพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าสำเร็จอีกหนึ่งภารกิจของพวกเราในมื้อนี้พี่น้องเนาะก็ครูดอยกับบ่าวดำก็เอาเครื่องที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมานำครูดอยพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาให้กับลูกของนางยัดก็คือน้องอูน้องอินแล้วก็กับแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยก็น้องอูน้องอินก็บ่ฮู้ภาษาลาวพี่น้องก็ลมก็อยากอยากงงเนาะบ่าวดำเนาะอยากงมก็ <laughs> แบบปูปูปลาปลาหั่นแหละพี่น้องเนาะบางคำก็ได้เปเอาหั่นแหละแต่ว่ายังใครยังใครที่ว่าครูดอยนี่ก็ฟังฮู้เรื่องอยู่แต่ว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็น่าจะบ่ฮู้เรื่องเนาะบ่าวดำเนาะ
บ่ดำก็บ่ฮู้เรื่องเลยนะคือ
<laughs>
เด็กน้อยวัยนี้น่ะเป็นเด็กน้อยที่ว่ากำลังดื้อเลยนะเว้าแม่นหยังก็บ่ค่อยฟังพี่น้อง
แม่น
บวกกับอันบ่บ่ค่อยเข้าใจภาษากันแฮ่งไปกันใหญ่เลย
โดยสำนำก็แม่เฒ่าก็ เฒ่าแก่แด่พี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าจะแบบอบรมหลานแนวใดอะนะเพราะว่าตอนนางยัดอยู่นี่ก็แควนเขานี่หลายเท่าเลยเนาะ
โอ้
เพราะว่า
ดีกว่านี้หลาย
ตอนนางยัดอยู่นี่ก็บ่บ่ค่อยจะซนปานนี้อะนะพี่น้องเอ้ยก็เนื่องจากว่าขาดความอบอุ่นทั้งพ่อและแม่มันบ่มีคนที่ว่าศึกษาอบรมหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเป็นเป็นจั่งซี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็คิดว่าพ่อแม่พี่น้องก็อาจจะบ่ถือสาแม่นหยังเนาะโดยความที่ว่าเป็นเด็กน้อยมันบ่มีผู้ใหญ่ที่ว่าศึกษาอบรมพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้องสุดท้ายนี้ก็คือ KruDoi กับบ่าวดำเนาะก็บ่มีหยังที่ว่าจะตอบบุญแทนคุณพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่คำขอไว้ใช้พรเนาะก็คือผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าส่งเสื้อผ้ามาให้กับน้องอูน้องอินในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือพี่นิกกี้หรือว่าเอื้อยนิกกี้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เอื้อยนายท้าวพี่น้องที่ว่าอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะก็ขอให้เอื้อยเพิ่นทั้งสองคนจงอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีสุขเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาสิ่งใดก็คือสิ่งที่ว่าเอื้อยเพิ่นให้กับน้องอูน้องอินในมื้อนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนสู่เอื้อยเพิ่นในมื้อหน้าเป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยโอเคมีหยังบ่บ่าวดำ
ก็บ่มีละ
บ่มีละ
ดีใจพี่น้องดีใจที่ว่ามื้อนี้แบบได้มาร่วมนะเฮ็ดภารกิจนำทาง KruDoi
โดย
ถึงสิช่วยหยังหลายบ่ได้แต่อย่างน้อยก็ช่วยยกสิ้นยกเสื้อให้นะ
<laughs>
ยกเครื่องยกของช่วยก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อา
โอเคพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนเนาะก็คือทางช่องของ KruDoi แล้วก็ช่องของบ่าวดำพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ KruDoi กับบ่าวดำต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายด
สบายดีี